สวัสดีครับวันนี้มา ฟังเสียงนะครับ พิณโปร่งไฟฟ้าไม้ขนุนนะครับ ด้านหลังปะด้วยไม้ประดู่นะครับ body เป็นไม้ขนุนนะครับไม่ต่อคอนะครับ fingerboard เป็น ไม้ประดู่นะครับสามสายสิบเจ็ด fret นะครับ ฉลุหน้าเป็นลายแพรวานะครับ หัวพญานาคเป็นไม้โมกนะครับแกะมือกับปากนะครับสามารถถอดได้นะครับเป็นหมุนน็อตนะครับ ลูกบิดเกลียวละเอียดนะครับ ใส่หมุดล็อกสายสะพายสองด้านนะครับ มาฟังเสียงกันดูนะครับ นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ สามารถนะครับ สั่งจองกันเข้ามาได้ครับขอบคุณครับ